สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันโดยบอลลุ่งเบลลีสค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาคุยกันถึงเรื่องฟาร์อินฟราเรดคืออะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะแล้วก็สอบถามเข้ามาค่ะฟาร์อินฟราเรดนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าฟาร์อินฟราเรดเนี่ยคือเป็นคลื่นรังสีระยะไกลค่ะที่ปกติเนี่ยจะมีอยู่ในแสงอาทิตย์อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็สิ่งมีชีวิตในโลกนี้อย่างมากค่ะเพราะว่าไฟอินฟราเรดนะคะเราต้องแยกจากเออรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะมันคนละตัวกันนะคะไฟอินฟราเรดนะคะเขาจะช่วยในการสร้างความร้อนนะคะแต่ว่าเข้าไปในผิวเราเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกร้อนนะคะแล้วก็จะมีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์นะคะเพราะว่าเขาจะช่วยในการสังเคราะห์ค่ะสังเคราะห์แสงของพืชนะคะแล้วก็ในการมีชีวิตของสัตว์ต่างๆในโลกนี้แล้วโดยปกติค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะจะถูกสร้างขึ้นจากรังสีฟาร์อินฟราเรดค่ะดังนั้นนะคะฟาร์อินฟราเรดจึงมีคุณสมบัติที่จำเป็นมากๆสำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็โดยปกติร่างกายมนุษย์สามารถสร้างรังสีฟาร์อินฟราเรดขึ้นมาได้ค่ะอย่างเช่นเวลาเราเอ่อเกิดโรคระบาดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเวลาเราเดินผ่านเอ่อใครเคยที่เดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางที่ต้องผ่านกล้องที่เขาจับคลื่นความร้อนในร่างกายของเราอะค่ะตัวนั้นแหละค่ะร่างกายมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างคลื่นตัวนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเราอาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นในความที่ว่าเอ้ยตัวนี้มันชื่อว่าฟาร์อินฟราเรดนะคะคราวนี้มาดูคุณสมบัติพิเศษของฟาร์อินฟราเรดกันนะคะฟาร์อินฟราเรดนะคะเป็นคลื่นที่มองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะแล้วฟาร์อินฟราเรดเนี่ยค่ะก็จะสร้างความร้อนค่ะแต่ว่าเมื่อสัมผัสเราไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วเขาสามารถแทรกซึมเข้าไปในวัตถุต่างๆได้รวมทั้งเนื้อเยื่อของมนุษย์ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะนอกจากนี้ค่ะด้วยความที่ฟาร์อินฟราเรดเนี่ยค่ะมันเป็นคลื่นนะคะเขาก็จะแสดงคุณสมบัติของแสงได้ด้วยคือมีความหักเหแล้วก็มีความสะท้อนได้ค่ะแล้วก็ฟาร์อินฟราเรดเนี่ยค่ะมันจะเป็นรังสีที่ปลอดภัยค่ะไม่ทำลายผิวหนังเหมือนอย่างรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะคราวนี้เรามาดูประโยชน์ของฟาร์อินฟราเรดกันค่ะประโยชน์ของฟาร์อินฟราเรดนะคะเพื่อนๆก็คือข้อแรกนะคะทำให้โมเลกุลน้ำในร่างกายเนี่ยแตกตัวค่ะนะคะดังนั้นเมื่อโมเลกุลน้ำในร่างกายแตกตัวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดค่ะนะคะเพราะว่าน้ำในร่างกายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คืออยู่ในรูปของเลือดนะน้ำเหลืองต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อระบบไหลเวียนเลือดดีข้อที่สองนะคะเขาก็จะช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเรา แล้วก็ช่วยข้อที่สามก็คือช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายของเราได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังบรรเทาอาการปวดในกล้ามเนื้อชั้นลึกได้ เพราะว่าไฟอินฟราเรดนะคะเขาสามารถเข้าไปในกล้ามเนื้อชั้นลึกได้นะคะ แล้วเขาก็จะช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลายค่ะ ข้อที่ห้านะคะเขาทำให้เกิดความผ่อนคลายนะคะ ดังนั้นนะคะเราได้รับรังสีคลื่นรังสีตัวนี้มากๆเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับสบายนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขาก็จะลดความตึงเครียดในร่างกายของเราโดยเฉพาะกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยแล้วข้อต่อไปก็คือเขายังช่วยในการขจัดเซลลูไลท์ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีไฟอินฟราเรดอยู่อยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะเขาจะช่วยช่วยขจัดทำให้เซลลูไลท์ของผิวของเราเนี่ยดีขึ้น ผิวฟองน้ำผิวเปลือกส้มของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่มีน้ำหนักส่วนเกินมากเกินไปเนี่ยไฟอินฟราเรดก็ยังช่วยในเรื่องของน้ำหนักส่วนเกินได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นว่าประโยชน์ของไฟอินฟราเรดมีมากมายค่ะ แล้วเราก็ได้นำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เบลลีของเราด้วยค่ะนะคะสำหรับข้อมูลที่เรานำมาถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ